การทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริง ของบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ นิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รับรู้ ถึงการทำหน้าที่ งานอาชีพที่แท้จริง ของบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ประชุมรวมทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ตั้งแผนผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดขึ้น ในตำแหน่งศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วย บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วย ของธาตุทุกธาตุ ที่อยู่ในบังคับควบคุมของธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อ ให้เป็นพื้นที่ ของบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ขยายพื้นที่ เข้าสู่ ธรรมทุกธรรม ธาตุทุกธาตุ ของทุกนิพพาน เพื่อให้ธรรมทุกธรรม ถูกศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหาศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทุกธรรม ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุทุกธาตุ เพื่อดึงดูดบ่อเกิด ให้ธรรม ทุกธรรม ของทุกนิพพาน เกิดเป็นธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ธาตุทุกธาตุ เกิดเป็นธาตุ ที่เป็นไปตาม การบังคับ ควบคุมของธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นเครื่องจักร ละเอียดเป็นพลังงานละเอียด ทำให้ธาตุ ประกอบเป็นเครื่องจักร ตามธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีชีวิต เป็นยังอยู่ ที่ดำเนินไปตาม พลังงานละเอียด ของธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ธาตุ ประกอบ เป็นเครื่องจักร เป็นท่อทานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นลักษณะมหาบุรุษ เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ เป็นเครื่องจักร ที่มี พลังงาน ละเอียดของบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ลักษณะมหาบุรุษที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ มีชีวิต เป็นอย่างอยู่ เป็นไปตาม การบังคับ ควบคุมของธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานเป็นสถานที่ ให้กับธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อขยายขอบเขต ขยายพื้นที่ รุกเข้าหา ธรรมทั้งหมดทุกธรรมธาตุทั้งหมดทุกธาตุ ของทุกนิพพาน เพื่อให้ ทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรม ที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เกิดเป็นนิพพานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ทุกนิพพาน รวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน มีต้นแบบ จากศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ปรับปรุง พัฒนาตัวเองอยู่ตลอด เรียนรู้ ความเป็นยังอยู่ ทุกรายละเอียด จากธรรมทุกธรรม จากทุกนิพพาน เพื่อดำรง ตัวตน เที่ยงแท้ ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย เพื่อเป็นที่สุดแห่งธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ตลอดไป ทำให้พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนะ อุบาสิกาจันทร์ขนนกอยู่ ได้ให้เรา อดทนศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัย และลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อดำเนินชีวิตเป็นยังอยู่ เป็นไปตามการกำกับบังคับควบคุมแผนผังสำเร็จ เวลา บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ทำงานหน้าที่ อาชีพที่แท้จริง ให้ร่างกายของเรา ของทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานสถานที่ เป็นพื้นที่ ของบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อให้ ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่รวมกันเป็นกระแสธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทาง ไหลเวียน ขยายพื้นที่ กว้างขวาง เข้าสู่ พื้นที่ ร่างกาย ทุกท่อทานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เข้าสู่ ทุกที่ ของนิพพานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีศูนย์รวม ของการดึงดูดบอกเกิดณศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นศูนย์กลาง ของการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำให้ ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทุกหน่วย ปรับปรุงพัฒนาตัวเองอยู่ตลอด ที่ได้จากการเรียนรู้ จากธรรมทุกธรรมที่มาจากทุกนิพพาน ที่ธรรมทุกธรรม ถูกศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหาศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทุกธรรม เพื่อดึงดูดบอกเกิดให้เกิดเป็นธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆรวมเป็นกระแสธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทาง ไปตาม ศูนย์กลางแกนกลางเส้นทางสายกลาง ร่างกายทุกท่อทานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เข้าสู่ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นศูนย์กลางดึงดูดบอกเกิด ให้ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทุกหน่วย เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรที่สมบูรณ์ ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วยของธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิดซึ่งกันและกัน รวมกันเป็นกระแสธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวมกัน เป็นทรงกลม เป็นอู่มหาสมุทรบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่อยู่ ในตำแหน่งศูนย์กลาง จักรวาลพระต้นธาตุต้นธรรมหรือจักรวาลพระบรมพุทธเจ้า เป็นตำแหน่งศูนย์กลางกาย ฐานที่7ของกาย พระต้นธาตุต้นธรรมหรือกายพระบรมพุทธเจ้า ของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนกยูง ของ ทุกท่อฐานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่มีวิญญาณธาตุ เป็นศูนย์กลาง กาย ของกาย ของท่อฐานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร แบบที่ไม่มีวิญญาณธาตุ ที่อยู่ในจักรวาล พระต้นธาตุต้นธรรมหรือจักรวาล พระบรมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นตำแหน่งปลอดภัย ไม่ประมาทจากธรรมทั้งหมด ไม่มีธรรมอื่น ที่ไม่ใช่ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นตำแหน่งของการรวมกัน จากการดึงดูดบ่อเกิดของธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิด ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวมเป็นกระแสธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวมเป็นอู่ มหาสมุทร บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวมเป็นทรงกลม ขนาดใหญ่กว่า จักรวาลพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จักรวาลพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีขนาด ใหญ่กว่า จักรวาลอรูปพรหมจักรวาลอรูปพรหม มีขนาดใหญ่กว่าจักรวาลพรหมจักรวาลพรหม มีขนาดใหญ่กว่า จักรวาลเทวดา จักรวาลเทวดา มีขนาดใหญ่กว่า จักรวาลมนุษย์ จักรวาลมนุษย์ที่เป็นความหมายของโลกมนุษย์ที่มี นรก มีโลกัน มีพื้นที่ของโลกันพื้นที่ของนรก พื้นที่ของ โลกมนุษย์ รวมเป็น จักรวาลมนุษย์ ที่มีคนสัตว์สิ่งของ รวมกันอยู่ เป็นจักรวาลมนุษย์ จักรวาลมนุษย์ มีขนาดเล็กกว่า จักรวาล เทวดา กระแสธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรส่วนน้อย ไหลเวียนเดินทางไปตาม ศูนย์กลางแกนกลางเส้นทางสายกลาง ร่างกายทุกท่อทานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทัสโร สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองตัวตาดูแล ให้ทุกจักรวาล ดำรงอยู่ อย่างมั่นคงยั่งยืน สร้าง ให้แต่ละจักรวาล มีลักษณะมหาบุรุษ มีที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ดำรง เป็นแต่ละจักรวาล จักรวาล แต่ละจักรวาล เป็นพื้นที่เป็นสถานที่ ให้บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทัสโร ไหลเวียน ขยายพื้นที่ เข้าสู่ ทุกตำแหน่งของ ทุกจักรวาล เพื่อสร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองตรวจตาดูแล ให้ดำรง ตัวตนเที่ยงแท้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย ให้มี ท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทัสโร ประจำอยู่ในทุกจักรวาล เพื่อเป็นพื้นที่เป็นสถานที่ ให้กับธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทัสโร สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองตรวจตาดูแล ให้ทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทัสโร อยู่เป็นปกติของลักษณะมหาบุรุษ เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ เป็นปกติของทานศีลสมาธิ เป็นศีลห้า ท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทัสโร อยู่กันเป็นพี่น้อง ประคับประคองดูแล ตรวจตาซึ่งกันและกัน ให้ รับ บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทัสโร กับตัวเอง กับซึ่งกันและกัน ดูแลประคับประคองตัวตา ตัวเองซึ่งกันและกันอยู่ตลอดเวลาเป็นปกติ สร้างความมั่นคง ยั่งยืน ให้กับนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ที่ทำให้ ยิ้มแย้มแจ่มใสปิติเบิกบานกว้างขวาง ไม่อึดอัด ไม่คับแคบ เป็นพระผู้สร้างพระผู้เลี้ยงผู้รักษา เป็นพ่อแม่ผู้สร้างผู้เลี้ยงผู้รักษา เป็นผู้ควบคุมกำกับ บังคับดูแล ให้นิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดำรงตัวตนเที่ยงแท้ มีชีวิตเป็นยังอยู่ไปตามธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ ดำรงอยู่อย่างมั่นคงยั่งยืนไม่เสื่อมสลายด้วยบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำกิเลส ซึ่งมาจาก ทำกิเลส ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำกิเลส ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกของธรรมที่ไม่ใช่ ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้เกิดเป็นธรรมกิเลสรวมเป็นกระแสธรรมกิเลส รุกเข้าหาธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำกิเลส รุกเข้ามาในนิพพานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไหลเวียนอยู่มาก ในร่างกาย คนสัตว์สิ่งของ ทำให้ร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ไม่เป็นลักษณะมหาบุรุษ ไม่เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ทำให้ลักษณะมหาบุรุษ เกิดเป็นคน ที่แตกแยกในตัวเองแตกแยกซึ่งกันและกัน ทำให้คน เป็นสัตว์เดรัจฉาน เป็นเปรต เป็นอสุรกาย เป็นสัตว์นรก เป็นสัตว์โลกัน ทำให้ที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ เป็นที่อยู่ของคน สัตว์เดรัจฉาน เปรตอสุรกาย สัตว์นรก สัตว์โลกัน กิเลส ทำให้คนสัตว์สิ่งของ อยู่ในแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ไม่มีทาน ไม่มีศีล ไม่มีสมาธิ ไม่อยู่กันเป็นพี่เป็นน้อง อยู่กัน ให้กิเลสยุแย ยึดธรรม ยึดธาตุ ไปจากร่างกาย คนสัตว์สิ่งของ ให้อยู่ในสภาพ เสื่อมสลายหายไป จากนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่โครงสร้างของกิเลส สร้างโครงสร้างกทมขอที่ทำให้เกิดเป็นภัยพิบัติ ภัยธรรมชาติ ของกิเลส ภัยธรรมกิเลส ทำให้เป็นสงคราม ทำลายทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นวิกฤตอุปสรรคปัญหาในทุกรายละเอียด กิเลสทำให้เกิดแก่เจ็บตาย ทำให้เกิดการบูชายัญคนสัตว์สิ่งของ ทำให้เกิดซากคนสัตว์สิ่งของ กิเลสทำให้เรียนเดรัจฉานวิชา เรียนไสยศาสตร์ เรียนไสยเวท บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรปรับปรุงพัฒนาตัวเองอยู่ตลอด สร้างโอกาสของการรวบรวมรักษาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรจากธรรมทั้งหมดได้สมบูรณ์ตลอด